สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test กล้องให้ลูกค้านะคะ เป็นกล้อง RICOH นะคะ MY PORT Super Zoom เนาะกล้องใช้ถ่าน CRP2 นะคะ แล้วก็ใช้ฟิล์ม 135 ทั่วไปเลยเนาะ โอเค ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ เวลาใส่ถ่านเราต้องหาอะไรจิ้มนิดนึงนะคะ หาไขควงหรือว่าพวกปากกาจิ้ม งัดขึ้นมานะคะ ให้เอาขั้ว ลงไปด้านล่างนะ ปุ่มเปิดปิดกล้องอยู่ตรงนี้นะคะ on off ถ้าเปิดมันจะมีขึ้นตัวพวกสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ซูมเข้าซูมออก ตรงนี้เลือกปรับโหมดแฟลชนะคะ นี่อันนี้แก้ตาแดง อันนี้ ปิดแฟลชนะคะ เปิดแฟลชนะคะ เปิดแฟลชนะคะ เปิดแฟลชแก้ตาแดงก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เลือกโหมด ถ่ายภาพกลางคืน โหมดวัดแสงเฉพาะจุดนะคะ Spot F ถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ โหมดทีวี โหมดทีวีก็คือเอาไว้ถ่ายแบบ ที่มันมีพวกทีวีอยู่เป็น background ด้านหลังเนาะ มันจะแบบถ่ายแล้วมันจะไม่เป็นเส้นๆนะคะ อันตั้งเวลาถ่าย จะขึ้นสัญลักษณ์ สมมติเราตั้งเวลาถ่ายปุ๊บ ถ้าเราตั้งเวลาถ่ายเนี่ย มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะนับถอยหลังแล้วมันก็ถ่ายนะ โอเค ตรงนี้เลือกโหมดพาโนรามานะคะ ดันไปตรงนี้นะคะ จะเป็นเฟรมพาโนรามาก็คือเป็นเฟรมแนวยาวเนาะ แล้วก็ถ้าไม่ถ่ายพาโนก็ดันกลับมาเป็นเฟรมปกตินะคะ เปิด นี่นะคะ ให้เอาจุกขึ้นด้านบน ให้เอาไปหางฟิล์มพาดแกนสีดำตรงนี้นะคะ ทำฟิล์มให้มันเรียบๆตึงๆเนาะ แล้วก็ปิดฝา ถ้าเราใส่ฟิล์มถูกมันจะขึ้นเลข1นะคะ อย่างนี้ก็คือกดถ่ายได้เลยนะคะ เนี่ยเปิดปิดกล้องตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะเปิดปิดกล้องนะคะ ถ้าเราเปิดกล้องมันจะขึ้นตัวเลขตรงนี้นะ กล้องอ่ะเราต้องกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนให้กล้องจับโฟกัสนะ เห็นไหมไฟสีเขียวๆนี่ก็คือไฟจับโฟกัสนะ นี่ สีเขียวจับโฟกัส สีแดงไฟแฟลชนะคะ จะเป็นเลข2นะคะ สมมติถ้าเราเลือกปิดแฟลชนะ เลขปิดแฟลชถ่ายนะคะ เล็งแล้วก็กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งเพื่อกล้องจับโฟกัส นี่ ถ้ามันจับโฟกัสได้มันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดถ่าย นี่จะเป็นเลข3นะคะ เวลาที่เราถ่ายกลางวัน เราแนะนำว่าเป็นโหมดปิดแฟลชนะคะ สมมติโหมดเปิดแฟลชนะคะ นี่ กดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อน เล็งก่อนนะคะ ให้กล้องจับโฟกัส แล้วก็กดถ่าย เราควรถ่ายให้ห่างจากแบบหรือว่าตรงที่เราเล็งไปประมาณสัก 1 ช่วงแขนครึ่งหรือ 2 ช่วงแขนขึ้นไปนะคะ ก็คือประมาณ 1 เมตรขึ้นไปเนาะ อย่าถ่ายใกล้จนเกินไปนะคะ ก็ นี่ ซูมเข้าซูมออก กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ปรับพาโนรามาตรงนี้นะคะ ฟิล์มมันก็จะเป็นฟิล์มแนวยาว ถ้าเราไม่ใช้พาโนเราก็ดันกลับนะคะ ตั้งวันที่ไม่ทำงานเนาะ ข้างหลังไม่มีผลกับภาพนะคะ ถ้าสมมติมันมีตั้งวันที่มันก็จะมีตัวเลขเนาะ อันนี้คือมันตั้งไม่ได้ก็คือ ก็เป็นรูปภาพปกตินะคะ โดยรวมประมาณนี้เนาะ ถ้าถ่ายกลางวันเลือกโหมดปิดแฟลชนะคะ นี่พวกโหมดถ่ายกลางคืนภาพต่อเนื่องอะไรก็มีนะคะ โดยรวมการใช้งานจะมีแค่นี้ปิดกล้องตรงนี้นะคะ ถ้าปิดกล้องมันจะไม่มีตัวเลขขึ้น มันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะ ถ้าเราเปิด แนะนำว่าถ้าเราใส่ฟิล์มใส่ถ่านไปแล้วนะคะ ก็คือให้หาเวลาออกไปถ่ายให้มันหมดม้วนเนาะ ถ้าเรามันหมดม้วนเราค่อยเอาฟิล์มออกไปล้างได้นะคะ แล้วก็ถ่านถ้าไม่ใช้งาน ถ้าเราถ่ายหมดแล้วเนาะ ก็ถอดออกมา แต่ว่าถ้าเรายังมีฟิล์มค้างอยู่ในกล้องนะคะ กล้องตัวนี้เป็นนับฟิล์มแบบดิจิตอลเนาะ ก็แนะนำว่าต้องใส่ถ่านค้างไว้นะคะ ในกล้องเนาะ กล้องตัวนี้จะเป็นแบบ กรอฟิล์มกับ auto นะคะ สมมติเราจะถ่ายให้จบม้วนไปเลยเนาะ ตัวนี้เป็นฟิล์มตัดที่เราไว้ใช้ test ให้ลูกค้านะคะ พอถ่ายจบม้วนมันจะกรอฟิล์มกลับนะคะ ปกติ ฟิล์มมันมี 36 รูปเนาะ ก็ถ้าเราถ่ายครบกดถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ มันบางทีมันอาจจะได้ 35 36 37 38 รูปก็ได้นะคะ ก็กดถ่ายจนกว่ามันจะหมด แล้วก็มันจะกรอฟิล์มให้เองนะคะ เนี่ยอาจจะถ่าย นี่มันจะกรอฟิล์มกลับนะคะ เห็นไหม อันนี้ฟิล์มตัดนะคะ ปกติของลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มใหม่มันก็มีประมาณ 36 37 รูปนะคะ พอกรอฟิล์มเสร็จแล้วก็ ฟิล์มมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกักแบบนี้นะคะ เอาฟิล์มออกไปล้างได้ ถ่านถ้าไม่ได้ใช้งาน ถ้าฟิล์มเอาออก เอาฟิล์มออกแล้วก็คือต้องถอดถ่านออกด้วยนะคะ แนะนำเนาะ กล้องตัวนี้สำหรับมือใหม่เนาะ บางทีอ่ะเพื่อนก็อาจจะแบบมาเปิดฝาหลังเปิดอะไร มันสามารถล็อกได้นะคะ ตรงนี้นะ ล็อก เราจะเปิดฝาหลังไม่ออกนะคะ เพราะว่าเราล็อกตรงด้านนี้แล้ว เวลาที่แบบกลัวเผลอไปเปิดฝาหลังนะคะ ถ้ากล้องฟิล์ม ถ้าเราถ่ายไม่จบม้วนแล้วเราไปเปิดฝาหลังอะ ฟิล์มโดนแสงมันก็จะเสีย แล้วก็ ค่าทุกอย่างมันจะ reset ใหม่หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะคะ มันจะล็อก ถ้าเราไม่อยากให้ล็อกก็อย่าลืมกดตรงนี้นะ ปลดล็อกตรงนี้นะคะ มันก็เปิดได้ปกตินะคะ นี่นะคะ เปิดได้ปกตินะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ปิดกล้องตรงนี้ ปิดกล้องมันจะไม่มีอะไรขึ้นนะคะ เห็นไหม เห็นไหม โอเคค่ะ